สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆครับอยู่ที่นวนครครับตอนนี้ทีมงานห้ามพึงมาหอดจอดถึงที่ทำการแสดงวงแสงทองฟินแลนด์ค่ำคืนนี้อยู่ที่ นวนครปทุมธานีครับข้างปั๊มปตทนะครับนี่ กับทีมงานห้ามพึงมาหอดจอดถึงครับนี่ครับ นะครับถึงมาหอดตัวนะครับเมื่อคืนนี้งานกันหลายครับอยู่นี่มีงานหลายเมื่อนะครับตั้งแต่วันที่9จนถึงวันที่20แล้วครับเด้อ วันนี้เป็นวันที่18ก็เป็นคิวงานเป็นคิวของบัวไอ้แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะนี่ครับ คนอาศิไลครับขยะเต็มเลยครับนี่ครับนี่แหละครับจังหวะเพิ่นก็มาเก็บขยะแหละครับนี่ครับ มันสิมีไอ้ทีมงานเพิ่นมาเก็บขยะอยู่ครับประมาณ7หรือ8โมงนี่นะครับ ท่านเอารถมาเก็บครับ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันมาเก็บนะครับอาจจะขยะสินิดหน่อยนะครับเนาะแต่แล้วก็มีคนมาเก็บครับนะครับ ให้เบิ่งว่าขยะหลายนี่ไม่ใช่หยังหรอกครับคือผมว่าคนต้องหลายเยอะแน่นอนครับ เป็นแก้วเบียร์เนาะครับเนาะคนคือมาเบิ่งเมื่อคืนนี่เป็นคิวของก้องห้วยไร่เนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นคิวงานเป็นคิวของแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับมื้ออื่นก็เป็นคิวงานของเด่นชัยบัวผันศรีจันทร์เวสีครับผมมื้ออื่นนะครับเด้อ ไฟมัก แฟนคลับ FC ผู้ใดก็มาเบิ่งผู้นั้นเด้อครับเด้อนะครับ มักมือใดวางมือใดก็มาเบิ่งครับมื้อนี้เป็นคิวของเฮาแล้วมาแล้วงานของแพรวพราวแสงทอง เต็มวงเต็มเวทีครับนี่ครับเวที อุบลสายัณต์ซาวด์1997นี่ครับมาลง หน้าเป็นลงทับหน้าของเวทีกลางครับมันจะมีเวทีกลางนะครับมีตั้งไว้อย่างนี้นะครับเนาะเป็นงานหลายมื้อนะครับแต่ว่าคิวงานเฮา มื้อนี้เป็นให้เอาเวทีประจำเฮาเนาะมาลงเนาะครับเนาะเป็นเวทีอุบลสายัณต์ซาวด์มาลงนะครับเด้อนี่ครับ นะครับถึงมอจอดถึงครับเนี่ยทีมงานเฮากำลัง แบ่ง ค่าอาหารไปกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลากันจังสิลงเนาะครับเนาะ กินข้าวกินอิ่มแล้วจังสิลงครับนี่ครับคนงานก็น้อยลงครับ งวดนี้มีอยู่9คนครับทุกครั้งสิมี13 14 15คนงานลาพักหน้าเมื่อย บางคนก็บาดเจ็บบางคนก็ป่วยนะครับบางคนก็ติดธุระ บ่ได้ติดธุระก็ไปเฮ็ดธุระให้มันเดียวครับ งานก็2งานนึงหรอกครับมื้อนี้ก็มื้ออื่นแค่นั้นล่ะก็คงสิกลับบ้านนี่คือเก่าเนาะครับเนาะนี่เลยครับ ห้องน้ำที่นี่ครับสนามกว้างขวางเก่าหมองเก่าที่เก่าที่เดิมครับสนามกว้างขวางครับห้องน้ำห้องในสะดวกไฟฟ้ามีใส่ร้านค้าร้านขายเต็มครับ ครับว่าแต่มีเงินซื้อเนาะครับเนาะ นี่เป็นงานหลายวันครับวาเลนไทน์แฟร์นครนวนคร ตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่20ครับผมนะครับเป็นงาน คืนนี้จังไดก็มาครับเด้อ FC ทุกท่านครับ มารับชมรับฟัง วงแสงทองฟินแลนด์ทำการแสดง1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับอยู่ที่นี่ครับ ที่นวนคร ปทุมธานีข้างปั๊มปตทนะครับนะ FC ทุกท่านต้องหูกันดีครับหม่องนี้ครับ จัดงานทุกครั้งหม่องนี้คนหลายครับงวดมหัน หลายครับงวดนี้ก็คงสิหลายอีกคือเก่านะครับเนาะ นี่ครับ ครับตอนนี้กำลังพากันไปซื้อกับข้าวไปซื้ออาหารการกินกัน กินเดี๋ยวจังสิพากันลุยงานครับงอนนี้ ทีมงานคนวอยมีอยู่9คน10กับผมเอง13คนโซเฟอร์พอดีครับซอยกันครับ2งาน เฮ็ดมันแล้วนะครับเนาะ ครับ โอ้ย แก้วเบียร์หลายปานนี้คนก็สิหลายครับเมื่อคืนนี้ครับนี่ครับ แล้วก็อีกจักหน่อยครับซึ่งทีมงานเก็บขยะเพิ่นก็สิมาครับมัน หลายคนเลยครับเป็นทีมงานเก็บขยะโดยเฉพาะครับ มีรถมาใส่พร้อมครับทุกครั้ง ประมาณ 7-8 โมงนี่ครับ นี่ครับเวทีกลาง เวทีหลายเหมือนนะครับเนาะส่วนวันนี้เป็นคิวงานของเราของแพรวพราวแสงทองก็ต้องใส่เวทีแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผม เป็นเวที ของอุบลสายัณต์ซาวด์1997ระบบเสียง เต็มพิกัดครับผม วันนี้ไปเอาตู้มาเพิ่มเตาอุบลมาอีกแล้วเสียงกลางมาเขียนอีก ครับผม นี่ครับมื้อนี้ก็สิ เดี๋ยวสายนะจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าคนมันน้อย แต่น้อย แต่ก็ต้องสู้ครับผม มื้ออื่นก็อยู่พุ่นน่ะ หน้าวัดมาบตาพุธเนาะครับเนาะเอาระยองเนาะครับเนาะ มาบตาพุธพุ่นน่ะครับพบพ้อกันครับนะครับ กับแสงทองฟินแลนด์ครับผมทำการแสดงอยู่ที่มาบตาพุธครับหน้า วัดมาบตาพุธหม่อมอื่นครับผมโดนนะบ่ได้ไป หม่องนี้นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ให้ทีมงานครับไปซื้อข้าวซื้อน้ำมากินก่อนนะครับเด้อ นี่ครับเวทีเฮาก็สิลงหม่องนี้ใกล้ๆให้มันติดกันเด้ออาจารย์เตาเด้อครับว่า ให้มันใกล้ๆกันครับคงจอมันติดพี่เลย ครับคนสิหลายครับหม่องนี้คนหลายแน่นอนครับ งานเมื่อคืนนี้เป็นของก้องห้วยไร่ครับผม เบิ่งครับเปิด แกะเบิ่งสังเกตแก้วเบียร์สร้างนี่หลายนี่ครับ คนก็สิมาเบิ่งหลายเนาะครับเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ ก็เป็นคิวงานของแสงทองฟินแลนด์มาทำการแสดง มาแก้มือว่าสันซา เคยมาลงเทื่อนึงแล้วมีปัญหา <laughs> กันเสียงกับงวดนี้บ่มีปัญหาแน่นอนครับ ถ้ามีปัญหาเราก็สิเปลี่ยนเฮ็ดให้สิบ่ดีเราก็เปลี่ยนครับผม เพื่อ FC ของแสงทองฟินแลนด์ ครับผม นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้ บรรยากาศครึมๆนิดหน่อยครับมีลม สีเย็นๆสีหนาวๆครับผมอากาศเย็นๆหนาวๆหน่อยจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับขอแต่ฝนอย่าตกบ่น่าจะตกครับผมฝนบ่น่าจะตกแน่นอนครับผม บ่มีดอกฝน พอกันครับมาแรงครับ FC ทุกๆท่านครับ สำหรับค่ำคืนนี้แสงทองฟินแลนด์ทำการแสดง1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปถึง6 ทุ่มนะก็กว่านิดหน่อยนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ